นะครับตอนนี้เราก็อยู่เกม Happy Wheels นะครับ นี่จะปั่นเพื่อพ่อนะครับ เริ่มเกมครับ เลือกด่านที่คุณชอบครับ ด่านแรกดีกว่า เลือกคนครับ อ้าวชิบหาย ไปครับ หมอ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 ปั่นเพื่อพ่อครับไปครับ ไป โอ้ยขากูไอ้ยัด เออเออ ดึง จำ <laughs> แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ไปอ้าว ทำไมกูไม่ได้ไป <laughs> กูจะตายอยู่แล้ว อ่ะครับตัดจากเมื่อกี้ครับเราก็เจอตัวเกียนครับ โอ้ดูครับตัวเกียนครับ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ สงสัยวันนี้จะไม่ได้ปั่นแล้วครับอ่ะครับก็เล่นใหม่ครับมา เอ้า ไปไปครับความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้พ่อไปไหวอยู่ครับ เลือดพุ่งกระฉูด ดึง เริ่มใหม่ครับเดี๋ยวเริ่มใหม่ครับแป๊บนึงครับ มาอู้อู้ เพื่อพ่อกูทำได้อืออ๋ออ๋อ ลุงลุงใจเย็นลุง ลุง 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 ลุงโอ้ยลุง โอ้ลุงลุงยังมีชีวิตอยู่นะหลานโอ้ ลุง ไอ้พ่นลุงจะแก่งไปแล้ว <laughs> ลุง ขึ้นลุงขึ้น <laughs> ลุงขึ้น ลุง ลุงขึ้นลุงลุงลุงอุ๊บ ขึ้นดิลุงอ้าวลุง โอ้หิวข้าวก็ไม่บอกอ้าวลุง ลุง หาไส้เดือนเหรอ ลุงโอ้โหลุง พาผมเสียคนนะเนี่ย ไปแล้วกูออกตัวว้าย ลุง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 ทำอะไรเนี่ยลุง โอ้ยลุงโอ้ลุง ไปลุงลุงลุง โอ้ยอ่อน นี่ครับเดี๋ยวผมจะสร้างหนังละ ฟาดเก้าเลยอะ ลุงนี่โอ้โหใส่เสื้อผ้าระดับท็อปครับ คาเมลลายขาดครับ อือหือ ลุงโชว์ปูปู ตูตูหูโอ้ยลุงลุงแฟนมันแท้บอดี้สแลมมันเนี่ย จะออกไปแตะขอบฟ้า สุดท้ายแล้วโชคชะตาโอ้ ไม่เข้าใจ ลุงตายแล้วตอนนี้ไม่ ออกไปแตะขอบฟ้า สุดท้ายแล้วโอ้โห โอ้โหลุงลุง ลุง ลุงอ้าวตอนนี้ไอ้พลลุงค้างครับ เอาไหมครับ จะเอาพี่ตูนสอนไว้ครับจะเอาไปแตะขอบฟ้าลุงบอก โอ้โอ้พี่ตูนสอนเอาไว้ ว่า กูจะแตะขอบฟ้าโอ้โหลุง โอ้ ลุงมันเท่อ้าว อ้าวโอ้ลุงลุงโง่ละ อ๋อ ลุง ลุงบอกให้อย่าหิวข้าว ลุงเอ้า ลุง มึงเป็นอะไรเนี่ยลุงแย่ลุงผ่านแล้ว ลุงโหดไหมหลานโอ้ลุงโหดตั้งแต่เกิดแล้วลุง อ่านแมนแมนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงใจเย็นลุง โอ้โหลุง ลุงเป็นอะไรของลุงเนี่ยนะครับตอนนี้จากปั่นเพื่อพ่อนี่พ่อปั่นเพื่อเราครับ โอ้โห โอ้โอ้พ่อไม่เป็นไรลูกลูก ลูก เดี๋ยวลูกลูกเดี๋ยวลูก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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบลูกลูก ลูกอย่าเพิ่งรีบลูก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 เออลูกลูกทำให้พ่อเสียคนรู้ไหมลูก ไปพ่อจะพาเจ้าไปเอง วัด มานั่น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 โอ้โหพ่อพ่อมาอย่างฟ้าเจ็ดโอ้ อ้าโอ้โหตอนนี้ครับถึงเส้นชัยชัยโย นะครับด่านนี้มันก็ให้ตัวเชี่ยอะไรมาไม่รู้ถอยหลัง ไปดิ อ๋อนั่นนอน ปูตูตูตู เอาเฮียรถรถ รถมึงไม่รอกูอ่ะรถอ้าวชิบหายตัวอะไรเนี้ยกูจะแข่งกับลูกบอลไปโอ้โห ลูกก็ตามมาแล้วโอ้โหนี่ครับฟ้าสิบครับ โอ้ ตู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  อ้าว ชิบหายแล้ว เอื้อตกเอื้อเอื้อมาอะไรครับ เมื่อกี้ตายครับไป ไปสิลูกรอรออะไรลูกไปลูก มามุนโหรถคันนี้กำลังมันครับ เราก็นั่งชิวๆไปครับ โอ้อ้าว เอิม กูนี่บึ่นเลยเมื่อกี้เกิดเชี่ยอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ ต้องหมอบหรือเปล่าครับ ไปครับไปครับกูอึดอัดครับ เร็วสิครับอีดอก กูอึดอัดเอ้าไอสัตว์เอ้า ก้มตัวได้ก็ไม่บอกกูเอ้าไอ้เชี่ยอู้อู้อู้เอื้อเอื้อใจเย็นพี่รถ อ๋อ นั่นนั่นนั่นโอ้ยใครจะเร็วกันไอสัตว์ เครื่องกูไปนู่นละเฮีย นะครับวันนี้ก็โชว์ปั่นเพื่อพ่อครับ ทองทำตาครับ เรามาปั่นเพื่อพ่อกันเถิด พอปั่นเพื่อลูกมา มาแล้ว ลูกดูพ่อดีลูกดูตัวอย่างลูก ดูตัวอย่างพ่อโอ้ยลูก ลูกไม่ต้องห่วงพ่อสานต่อชีวิตลูกเอง อ๋อ มองไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไอ้เหี้ยเบรกเบรก อ๋อพ่อมาแล้วพ่อจะปั่นเพื่อลูก ไปแล้ว อะไรเนี่ยเอื้อเอื้อ ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ